เรื่องวิชาอาคมไม่ว่าจะเป็นวิชาที่มาจากสายไหนหรือว่าภาษาหรือสัญชาติใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีความเข้มขลังไม่แพ้กันทุกๆที่ซึ่งก็ล้วนแต่มีทั้งคุณและโทษไปพร้อมๆกันพื้นฐานสำหรับผู้ที่จะสืบทอดและร่ำเรียนวิชาอาคมไม่ว่าจะครูบาอาจารย์ไหนๆก็ตามที่จะถ่ายทอดให้สมัยก่อนจะต้องมีการทดสอบทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของคนผู้นั้นๆด้วยว่าจะสามารถนำเอาวิชาอาคมที่ตนนั้นถ่ายทอดให้ไปใช้ในทางที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะกับตนเองหรือว่าผู้อื่นสภาพร่างกายของผู้ที่จะได้รับการถ่ายทอดก็มีส่วนสำคัญกับบางวิชาอย่างประเภทวิชาที่ต้องปลุกหรือกระตุ้นด้วยอาคมขลังประเภทยันต์อักขระรูปสัตว์ต่างๆที่ไม่ใช่สัตว์จำพวกหิมพานต์เพราะสัตว์ป่าจะมีความดุร้ายตามสัญชาตญาณดิบและวิชาจำพวกนี้ที่มีความเข้มขลังที่นอกจากจะมีทั้งฝั่งไทยและฝั่งเขมรแล้วก็ยังมีจากสายพม่าที่สืบทอดกันมาจากพรานในสมัยก่อน ก่อนที่หลังๆจะเลือนหายไปเพราะเป็นวิชาที่ควบคุมยากกับผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดรุ่นหลังๆที่มักจะควบคุมตัวเองเอาไว้ไม่ได้เหมือนรุ่นที่ผ่านๆมาจนเกิดอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายหรือแม้แต่ฆ่าผู้อื่นตายก็มี ที่หมู่บ้านชายป่าริมเขตชายแดนไทยพม่าในสมัยก่อนมักจะมีพรานของทั้งสองฝั่งข้ามกันไปมาเพื่อล่าสัตว์กันเป็นประจำเป็นเรื่องปกติ และที่หมู่บ้านก็มีชาวบ้านที่เป็นพรานหนุ่มอยู่คนหนึ่งได้รู้จักมักคุ้นกับพรานรุ่นพ่อจากฝั่งพม่าที่ข้ามมาล่าสัตว์และพบเจอกันอยู่บ่อยครั้งแถมพรานพม่ายังเคยข้ามมาพักอยู่ที่เรือนของพรานหนุ่มอยู่หลายครั้งเพราะอยู่ใกล้กับตะเข็บชายแดนข้ามไปมาได้สะดวกเมื่อมีความใกล้ชิดรู้จักมักคุ้นนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดีแล้ว พรานพม่าชอบพอนิสัยใจคอของพรานหนุ่มมากเพราะตัวของพรานพม่าเองก็ไม่มีลูกมีเต้าแถมเมียก็ยังมาตายจากไปจึงไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆเพราะว่าพรานหนุ่มเองแม้จะมีเมียแต่ก็ยังไม่มีลูกเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นไม่ถึงปีพรานรุ่นพ่อฝั่งพม่าก็ได้ตัดสินใจถ่ายทอดวิชาบางอย่างให้โดยได้แสดงให้ดูก่อนเมื่อครั้งอยู่ในป่านั่นก็คือวิชาปลุกเสือสมิงโดยจะต้องมีการลงอักขระยันเสือที่กลางแผ่นหลังเสียก่อนและถ่ายทอดคาถากำกับและปลุกเสือให้จนหมด พรานหนุ่มก็ได้ฝึกฝนจนช่ำชองเป็นอย่างดีหลังจากที่ได้รับการถ่ายทอดมาแต่หลังจากที่พรานพม่าได้ถ่ายทอดวิชาให้ก็เกิดล้มป่วยและตายไปอย่างกระทันหันที่ฝั่งพม่าบ้านเรือนของตนเองพรานหนุ่มจึงได้รู้ข่าวทีหลังจากพรานพม่าที่ข้ามไปข้ามมานั่นเอง หลังจากที่ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมมาจากพรานพม่าแล้วพรานหนุ่มก็ยังเข้าป่าไปล่าสัตว์เหมือนปกติวิชาอาคมก็ไม่ค่อยได้ฝึกฝนและใช้ประโยชน์อะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียวพอหลังจากที่รับการถ่ายทอดมาพรานพม่าก็ยังไม่ได้บอกว่านำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนั่นเอง เมื่อไม่ค่อยได้ทบทวนฝึกฝนเพิ่มเติมรอยอักขระที่ได้ลงเอาไว้ด้วยอาคมที่เข้มขลังของพรานพม่าจิตที่เริ่มอ่อนแอลงของพรานหนุ่มก็เริ่มจะควบคุมเอาไว้ไม่ได้และไม่รู้ตัวทุกครั้งที่แสดงอาการออกมา ทุกครั้งที่อยู่ในผืนป่าจะรู้สึกตัวเองก็ตอนรุ่งเช้าหลังจากที่ตื่นขึ้นมาบนผืนดินทั้งๆที่กระทำนั่งห้างขึ้นมาเพื่อจะดักยิงสัตว์ป่าแต่ก็ไม่รู้ตัวลงมานอนอยู่ด้านล่างได้ยังไงและไม่รู้ตัวโดยซ้ำว่าได้ล่าสัตว์มาตอนไหนที่สำคัญสัตว์ที่ล่ามาได้กลับมีร่องรอยถูกกัดฉีกกินและกองอยู่ใกล้ๆแบบไม่รู้ตัวที่ปากและเสื้อผ้าของตนเองยังเปื้อนไปด้วยเลือดแดงฉานซึ่งก็น่าจะเป็นของสัตว์ป่าตัวที่นอนอยู่ใกล้ๆเหลือแต่ซากนั่นเองแต่ไม่เคยรู้ตัวเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าเกิดอะไรขึ้น จนหลังๆเมียเริ่มจะผิดสังเกตเพราะก่อนหน้านั้นทั้งคู่ไม่ค่อยมีปากเสียงหรือว่าละหองระแหงอะไรกันมาก่อน ระหว่างที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายปี แต่ต่อมาเมื่อถามไถ่อะไรพลานหนุ่มเป็นต้องมองตาขวางแถมไม่ค่อยพูดค่อยจาเหมือนแต่ก่อนเข้าไปล่าสัตว์กลับไม่ได้สัตว์กลับมาแม้แต่ตัวเดียวแต่ตามเนื้อตัวและเสื้อผ้ากลับแดงฉานไปด้วยเลือดหลายครั้งหลายคราเมื่อถูกลบเล้ามากเข้าก็เดินหนีเข้าป่าไปเสียเฉยๆหายไป3 วัน 4 วันจึงจะกลับมาที จนสุดท้ายก็กลับมาฆ่าเมียของตัวเองตายจนได้โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุและไม่ฆ่าเปล่าสภาพร่างยังถูกพรานหนุ่มผู้เป็นผัวกัดฉีกกินเนื้อหนังหายไปด้วยมีชาวบ้านเดินสวนทางเจอเข้าพอดีก่อนที่จะหนีเข้าป่าไป ท่าทางไม่เหมือนกับพรานหนุ่มคนเดิมด้วยซ้ำพรานในหมู่บ้านหลายคนรู้เรื่องการไปมาหาสู่ของพรานหนุ่มกับพรานพม่าเป็นอย่างดี บางคนยังรู้เรื่องเกี่ยวกับวิชาอาคมทางฝั่งพม่าเป็นอย่างดีด้วย คิดว่าอาการของพรานหนุ่มคงจะเกิดจากวิชาเสือสมิงที่ไม่ค่อยมีใครได้สืบทอดกันมามากนักเพราะถือว่าวิชาทางฝั่งพม่าเป็นวิชาที่ควบคุมเอาไว้ยากมากเนื่องจากพรานหนุ่มไม่น่าจะมีวิชาอาคมแบบนั้นมาก่อนพรานแถบนั้นส่วนมากจะมีวิชาอาคมที่สืบทอดมากับหมอผีประจำหมู่บ้านเท่านั้นเพื่อมีไว้ป้องกันตัวยามเข้าป่าไปล่าสัตว์แต่กับพรานรุ่นใหญ่ในหมู่บ้านซึ่งก็ยังมีตาพร้อมอีกคนที่แกไม่ใช่คนในหมู่บ้านแต่เดิมที่แกมามีครอบครัวอยู่ที่นั่นและแกเองก็ยังมีวิชาอาคมติดตัวมาด้วยไม่น้อยตามประสานักเลงเก่าจากถิ่นเดิมของแก เมื่อรู้เรื่องของพรานหนุ่มก็คงจะมีเพียงแค่แกเท่านั้นที่จะสามารถสยบพรานหนุ่มลงได้จะใช่วิชาเสือสมิงที่เกิดกับพรานหนุ่มหรือไม่ก็ยังไม่เคยมีใครพบเห็นโดยตาจะๆและไม่เคยมีใครพบเห็นด้วยซ้ำว่าพรานหนุ่มกลายเป็นเสือสมิงแม้แต่ตาของตัวเองช่วงเวลานั้นพรานหลายคนในหมู่บ้านต่างก็ระวังตัวกันเป็นอย่างดีระหว่างที่เข้าป่าไปล่าสัตว์แต่ก็ยังไม่วายถูกพรานหนุ่มฆ่าตายจนได้ ในคืนที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ด้วยกันและอีกคนที่ไปด้วยกันหนีตายรอดมาได้แถมยังเห็นด้วยตาว่าพรานหนุ่มกลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆหลังจากที่ฆ่าอีกคนตายและลากเอาร่างไปด้วยขณะที่หนีตายมายังสวนทางเข้ากับตาพร้อมเข้าพอดีเป็นความบังเอิญที่ตาพร้อมไม่ต้องไปตามล่าหามันให้ยุ่งยากแกมุ่งหน้าไปตามทางที่พรานคนนั้นบอกจนไปพบรอยลากยาวหายลึกเข้าไปในป่าตามไปจนเจอร่างเหยื่อเข้าจนได้ในสภาพที่ถูกกัดกินไปเกือบครึ่งตัวจึงได้แอบนั่งมวนยาฉุนสูบรอพรานหนุ่มอยู่ใกล้ๆไม่ได้ปีนขึ้นไปมัดห้างหรืออยู่บนต้นไม้เหมือนกับพรานทั่วๆไป หากใครไปพบเขาก็คงจะคิดว่าแปลกเพราะว่าพรานทั่วๆไปคงไม่ทำแบบนั้นแน่แต่สำหรับนักเลงเก่าอย่างตาพร้อมเรื่องหนังดีนั้นไม่มีใครเกินคมดาบคมหอกหรือแม้แต่กระบองก็ไม่ได้กินเลือดกินเนื้อแกเรื่องคมเขี้ยวเสือสมิงก็คงจะไม่ต้องกลัวเพราะแม้แต่มีดหมออาคมยังไม่เคยระคายผิวแกแม้แต่น้อยในสมัยช่วงที่ยังเป็นนักเลงอยู่แกนั่งรอตั้งแต่ก่อนเที่ยงไปจนเกือบค่ำและเผลองีบหลับไปมารู้สึกตัวเอากับตอนที่ร่างของตนเองนั้นถูกขย่ำโดยคมเขี้ยวลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นว่าเป็นพรานหนุ่มที่ขณะนั้นร่างเป็นคนแต่ว่าดวงตาที่แดงฉานกับเขี้ยวที่ยาวงงออกมาไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นคนเหมือนปกติทั่วๆไป นั่นคงจะเป็นเสือสมิงเต็มตัวเข้าไปแล้วจากการที่กินเมียของตัวเองและพรานอีกคนเข้าไป แต่พร้อมไม่ทันได้ตั้งหลักแม้คมเขี้ยวของพรานหนุ่มจะไม่สามารถทำอะไรได้ก็ตามแต่ด้วยพละกำลังของพรานหนุ่มที่เป็นเสือสมิง ร่างก็ถูกกระชากออกไปทั้งปืนและมีดอาคมก็หลุดออกไปคนละทิศละทาง เมื่อคมเขี้ยวไม่สามารถจะทำอะไรตาพร้อมได้จู่ๆร่างของพรานหนุ่มก็ได้กลายไปเป็นเสือลายพาดก่อนไปทันที แต่ไม่แค่นั้น ร่างของตาพร้อมเองจู่ๆก็กลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปเช่นเดียวกันตาพร้อมก็คงจะเป็นเสือสมิงหากว่าจะคิดเช่นนั้นหากแต่ตาพร้อมนั้นเป็นเสือสมิงที่ไม่เคยเอาวิชาอาคมไปทำร้ายใครมาก่อนและไม่เคยมีใครรู้มาก่อนด้วยซ้ำและคงจะไม่มีใครมีโอกาสได้รู้ด้วยเพราะว่าวิชาที่แกได้ใช้นั้นเป็นเพียงอาคมพญาเสือโคร่งไม่ใช่วิชาเสือสมิงที่สามารถย้อนเข้าตัวเองได้แบบนั้น เมื่อเสือสองตัวต้องเผชิญหน้ากันพลานหนุ่มเสือสมิงไม่สามารถต้านทานพญาเสือโคร่งอย่างตาพร้อมได้แถมเนื้อหนังก็ไม่ได้เหนียวหนืดเหมือนกับตาพร้อมแต่พรานหนุ่มเสือสมิงก็สู้สุดฤทธิ์ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นเสือ แม้บาดแผลและเลือดจะแดงฉานไปทั้งล่าง จากคมเขี้ยวของพญาเสือโคร่งป่าทั้งป่าที่อยู่ในแถบบริเวณนั้นล้มโค่นละเนระนาดเป็นเวิ้งใหญ่ จากการต่อสู้กันของเสือสมิงและพญาเสือโคร่งไม่ถึง20 นาที เสือสมิงก็เริ่มอ่อนแรงและหมดสภาพลงร่างถูกกัดกระชากเหวี่ยงไปมาไม่ต่างกับกองเนื้อกองหนึ่งที่มีบาดแผลเวอะหวะไปทั้งล่างและแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆนอนหมดสภาพขาดใจตายในที่สุดร่างพญาเสือโคร่งก็เดินจากไปไม่หันหลังกลับมามองอีกเลย ความมืดเริ่มปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่า ร่างของพรานหนุ่มก็ค่อยๆกลับกลายมาเป็นคนอีกครั้งแต่ไม่ว่าใครก็คงจะจำสภาพไม่ได้เพราะเนื้อหนังฉีกขาดไปทั้งล่างแม้จะมีพรานและชาวบ้านเข้าไปพบเข้าในภายหลังทั้งร่างของพรานหนุ่มและพรานอีกคนที่เป็นเหยื่อ ต่างก็พากันคิดว่าคงจะถูกเสือสมิงฆ่าตายด้วยกันทั้งคู่หลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่เคยมีใครได้ยินข่าวคราวเรื่องเสือสมิงอีกเลยและคงจะไม่มีใครรู้เรื่องของตาพร้อมเช่นเดียวกัน